โอ้โหระเบิดกูจะฆ่าใครตายได้ไหมเนี่ย
ส สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ไม่ได้มา war clan แต่ไอ้พ่อมึงตายกูเอาเห็บหมามาไอ้สัตว์ คลิปนี้เราไม่ได้มา war clan แต่เราจะมาชมการ test คนกันนะฮะ ก็สำหรับการ test ในวันนี้เอ่อโอ้โหเฟียวงอดันออกมานะฮะ
หน่วยถังหน่วยถัง
โดนนะฮะ โดนนะนะอ่าอ่า
มึงโดนแน่เจ้าอุด
อ่า อ่าก็สำหรับคนที่มา test คนนี้นะฮะ ก็เป็นเอ่อหนึ่งในโควต้านะครับผม อันนี้เป็นโควต้าอะไรนะ
กีทายชามก๋วยเตี๋ยว
ทายชามก๋วยเตี๋ยว บางคนงงฮะทาย
เย็ดโดฉลาดเหี้ยๆรู้ด้วยว่ากี่ชาม
โควต้าอะไรของพวกมึงวะ นะ ก็สำหรับโควต้าก็จะมีหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อโควต้า ถ่ายรูปหน้างานจริงๆมันไม่ใช่แค่หน้างานหรอก
ปอยกลับไวมาก
คุณจะไปเจอผมที่เดอะมอลล์แล้วไปถ่ายรูปที่เดอะมอลล์แล้วเอามาลงที่เพจก็ได้นะครับผม เอารูปที่ถ่ายคู่กันไปลงที่แฟนเพจ STARTOS นะฮะ แล้วก็บอกเขาว่าเออติดต่อรับโควต้านะฮะเดี๋ยวจะมีคนตอบกลับไปแล้วก็นัดนัดมา test แบบคนนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโควต้านะ แต่นี้เป็นโควต้านับชามก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
เอ๊ะวันนี้วันนี้คือมันโพสต์เอาไว้ใช่ไหมว่าต้องมารายงานตัวก่อนสี่ทุ่มวันนี้ แม่งมาตอนประมาณสามทุ่มห้าสิบแปดมั้ง
อืม
โอ้โห
นะ
เย็ดรู้ตรงต่อเวลาด้วย
เอาแล้วโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
กูเปิดโควต้ากูดีไหมเนี่ยใครอยู่สุราษฎร์มาเปิดตูถ่ายคู่กับกูเนี่ยคุยเข้าเลย
เออเปิดตูดถ่ายคู่เลย นะอันนี้อ๋ออ๋อไม่ใช่ยังยังอยู่นะยังอยู่ ก็ในการเล่นเรากำหนดจุดที่ดาวทาววางบอมบีนะครับผม เฟี้ยวเงาะอีต่วยไปดูมุมบนกันบ้าง มาดูทางฝั่งมุมสูงนะฮะอ่าแล้วฮะทางฝั่งนี้แดงเริ่มกระเยบกระเยบเข้ามาถ้าหันหลังนี่จบเลยนะฮะ เอาฮะจังหวะนี้ยังไงปิดปิดปิดเรียบร้อยครับโอ้โห
เฮ้ย มันวิ่งมาแบบ <laughs> วิ่งมาแบบมั่นใจมาก
โอ
ไม่ฟังเสียง
้
เอ้ยไม่เก็บ
เงาะเราฝี
มันฟังไม่
เสียง
มือดีฮะรจนาฝึกมาดี
ได้หรอก ปึ้งเงี้ยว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  ดูว่า มาดูกันฮะโอ้โห
โอ้ กูเกลียดชื่อไอ้ท่าน
โอ้โห
อ่าทางฝั่งนี้ดันเกมนะฮะ
เป็นเอ็ม สิบหกก็ได้
เรามาตามติดชีวิตเขากันดีกว่าอ่าลงมาแล้วนะฮะอ่าง้างระเบิดอัปปาสูดขึ้นไปติดด้วยชิบหาย เอาละฮะมาแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
นอนหลับ
นี่
นอนหลับ
นี่ไม่ได้บอกเลยนี่ออกคอนมานี่มาเทสเลยแล้วเนี่ย
ชิบชิบชิบปึงชิบปึงปึง
นอนหลับ ออกฮอนมามา test เลยนะฮะก่อนหน้านี้เราไปเล่นฮอนกัน
ออกคอนมามาเทสเลย
เอออืม
อย่างนี้มันต้องอิมมอร์ทัล
นี่จะอิ่มไหม จะจบด้วยสกอร์ศูนย์หรือเปล่า
ยิ้มหาเลย
Annihilation เอานะฮะดันเกมมาถึงนี่แล้ว
มาเชียร์สวิปฮะ
นัดเดี๋ยววุด เอาไม้ใส่ใส่เลนเสียบตูดไอ้สัสโอ้โห
เรียบร้อยยิงตัวแตก
ที่สามนะฮะ มันร้อยสามสองเกมวะเนี่ยทำไมมันบางจังวะปิ๊บปิ๊บปิ๊บตาย
<laughs>
อ้าว อ้าว
บา
โอ้
สวิปได้เปลี่ยนแนวทางการเล่นดูนะว่ามาทางนี้ชนะหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า ลังเลเฮียอะไรมึงตั้งใจแล้วก็ไปดิ
เฮ้ยรีบวิ่งไปดิ
อ้าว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 
รีบวิ่งไปสิไอ้ชาย
ตอนนี้สเต็ป
ไม่เจอว่ะอืม
ตีนแมว <laughs> ย่องขึ้น
อ่าโดนตะโมกเขียวแน่เลยมึง
อุ้ย เฮ้ยเฮียมาจากไหนเนี่ย
งงงไอสัตว์งงแดกงงแดก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ตกใจตกใจ
เออ
เฮ้ยได้มาได้ไงอ่ะเอ้ย
เฮ้ยอะไรเท่าไหร่วะ
อ่าอ่า อ่าอ่างงงง
งงงง
ไอ้สัตว์สโมโออิชิไอ้เหี้ย
สโมโฮอิชิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรามาดูมุมไกลกันบ้าง
โอ้ย
เงาะยังคงเล่นมุมไกลเหมือนเดิมนะเอาแล้ว
โอ้ยเห็นแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้ระเบิดไปแล้ว
อ๋อเปิดไปก่อน
โอ้ย
หลบทันนะไหวพริบดีไปปัตตานีมาบ่อยนะ
นะฮะ โดนฮะระเบิดลูกนี้ดันนะเอาแล้วเห็นหัวทับโฉบเห็นหัวทับโฉบ
โอ้ ปะปาก
โอ
เรียบร้อยนะฮะโอ้โ
โอ้โห
้
ห
ย
ไอสัตว์กระสุนทะลุเหล็กเลยทีเดียว
นี่ถ้าได้อีกถ้าเงาะได้อีกวินนี่
หมดสิทธิ์การ
แพ้แล้วนะเนี่ย
test ต่อใช่ฮะเพราะสกอร์ผ่านจะต้องหกไม่ว่าจะเป็นโควต้ามา test อะไรก็ตามนะโควต้าอื่นๆโควต้าใดนะที่มีกำหนดอย่างโควต้าถ่ายรูปก็เป็นการ test มูลค่าสองไม่ได้มีเหมือนกันนะก็คือด่านเดิมดาวทาวอมบีโอ้โหจุดนี้สะเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมุมนี้ ได้นี่ฮาเลยสัส
ถ้าสกอร์ผ่านเนี่ยต้องได้หก win นะฮะถ้าเขาแพ้รอบนี้จบที่ห้าศูนย์จะจบทันที
โอ้เรียบร้อยไม่ทันขาดคำ
โอเค
โดนยิงหำตายไปแล้ว
บาย ในกรณีนี้ถือว่า
บาย
บาย
ไม่ได้สลับฝั่งนะเพราะว่าสกอร์ผ่านเนี่ยจะต้องหก win ต้องได้รวมหก win ฝั่งแดงได้สามหรือฝั่งน้ำเงินได้สามอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าแดงจบที่ห้าศูนย์ปุ๊บ ต้องให้สลับฝั่งก็ไม่มีทางได้หกนะผมเพราะฉะนั้นก็
เฮ้ยมึงเอาขวานโออิชิมาจากไหนไอ้สัตว์
โอกาสหน้านะฮะ สำหรับใครที่
บ๊ายบาย
มีข้อสงสัยเรื่องเอ่อเรื่องโควต้าอะไรพวกนี้ก็ไปติดตามดูที่แฟนเพจ STARTOS นะมีโควต้ามีอะไรมาเรื่อยๆนะฮะแล้วเจอกันโอกาสหน้านะคลิปนี้สั้นมากบาย
บา ย